สวัสดีครับ ผมพิเชษสมบัติผู้จัดการฝ่ายขายจากโตโยต้านครธนสาขาเทพรักษ์นะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาแนะนำนะครับตัว REVO สี่ ประตูนะครับแต่งในสไตล์ออฟโรดยกสูงอัปเกรดช่วงล่างใหม่ให้พร้อมลุยนะครับสำหรับลูกค้าที่ต้องการแต่งครบจบจากโชว์รูมพร้อมลุยในการใช้งานรถออฟโรดนะครับซึ่งการแต่งแนวนี้เราจะแต่งในรุ่น สี่คูณสี่ ก็ได้ หรือว่า สี่คูณสอง Prerunner ก็ได้ครับ ก็คือผมก็แต่งจบแบบในคลิปให้เลยนะครับ พร้อมให้ลูกค้าใช้งานแบบเท่ๆหล่อๆ ตามวัตถุประสงค์การใช้รถลูกค้าเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับก็คือผมเอาตัว ที่ลูกค้าสั่งมาก็คือเป็นตัว สองจุดแปด สี่คูณสี่ High Auto นะครับราคาปัจจุบันก็ หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นสองพัน นะครับเป็นตัวยูโรห้าแต่อย่างที่ผมบอกว่าถ้าอยากได้แบบนี้แต่เป็นตัว Prerunner ก็ได้นะครับ Prerunner ก็เริ่มต้น ราคาอยู่ที่ประมาณ เก้าแสนสามหมื่นหนึ่งพัน นะครับเป็นตัว Entry ก็แต่งครบจบแบบออฟโรดแบบนี้ก็ได้ครับขับแบบเท่ๆหล่อๆได้เหมือนกันนะครับมาดูกันว่าคันนี้แต่งยังไงบ้างนะครับคันนี้ก็หน้าก็จะเป็นหน้าเดิมๆนะครับไม่ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมีมีแต่เปลี่ยนจากตัวโลโก้โตโยต้าแบบธรรมดามาเป็นโลโก้โลโก้แก้วนะครับเพิ่มความพรีเมียมให้กับตัวรถนะครับเพิ่มขึ้นนะครับผมแล้วก็ เปลี่ยนอัปเกรดนะครับเพิ่มกรอบไฟหน้าตรงนี้ขึ้นมานะครับเพิ่มกรอบไฟหน้าสีดำด้านนะครับให้รถมีความเท่ดุดันมากขึ้นนะครับผมแล้วก็ ตัวที่เราอัปเกรดอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวโป่งล้อนะครับโป่งล้อมันจะเป็นโป่งล้อในสไตล์รูทนะครับโป่งล้อหกนิ้วโป่งล้อใหญ่นะครับตัวนี้ก็ ดีอ่าเขาเรียกอ่าใส่แล้วมันจะอ่า match กับตัวล้อที่เราอัปเกรดขึ้นมานะครับมาดูกันว่า อ่าล้อยางชุดเนี้ยเป็นแบบไหนไซส์ไหนมาดูกันเลยนะครับตัวนี้คือจะเป็นยาง ล้อขอบยี่สิบนะครับพร้อมยางไซส์สามศูนย์ห้าห้าห้าขอบยี่สิบนะครับตัวนี้คือเป็นยางไซส์ใหญ่เลยนะครับแล้วก็เราอัปเกรดนะครับตัวช่วงล่างนะครับตัวนี้ยังใช้โช้คเดิมอยู่นะครับคืออ่าเป็นอ่าปีกนกของ วาย โอ เอ็น จี นะครับอันนี้เราติดตั้งอุปกรณ์อ่ามีปีกนกดอกเพลานะครับก็คือแล้วก็อ่า ดัด พับซุ้มนะครับเพื่อให้ อ่าสามารถใส่ล้อตัวนี้ได้นะครับทำก็คือติดตั้งที่ร้าน original ของอ่าปีกนกเลยนะครับตรงนี้ก็คือโดยช่างที่มีประสบการณ์นะครับผมตรงนี้ให้รถออกมาเป็นทรงสวยนะครับยกขึ้นมาประมาณสี่นิ้วนะครับผมพร้อมลุยนะครับมาดูด้านข้างกันต่อด้านข้างก็คือเปลี่ยนจาก ตัวกรอบเป็นอ่าเป็นสีดำเงานะครับเพลทรถ มือดึงก็เป็นสีดำหมดเลยนะครับเพื่อความเท่ดุดันให้กับรถนะครับผม ด้านล่างนะครับผมด้านล่างพอเราอ่ายกรถ ปรับปรับความสูงขึ้นมานะครับตัวบันไดข้างเดิมนะครับ มันจะใส่ไม่ได้เพราะว่าความยาวมันเกินนะครับเราก็เราเราจะต้องเปลี่ยนบันไดข้างที่มีขนาดสั้นลงนะครับผมตรงนี้เพราะว่าถ้าเราใส่บันไดบันไดข้างเดิมมันจะต้องตัดตรง เขาเรียกว่าตรงตรงหัวบันไดออกมาซึ่งมันดูแล้วไม่สวยนะครับผมก็เลยต้องเปลี่ยน เป็นบันไดข้างชุดใหม่ให้ลูกค้านะครับผมแล้วก็ตัวสติกเกอร์อันนี้ลูกค้าก็เลือกได้นะครับตัวนี้ก็เป็นสติกเกอร์แบบในสไตล์ Route Route X นะครับผมเหมือนตัวที่ส่งขายในทางต่างประเทศนะครับผมตรงนี้นะครับ ตรงนี้เราก็ทำให้หล่อๆมาดูด้านหลังนะครับโป่งล้อก็เป็น ขนาดใหญ่นะครับโป่งล้อหกนิ้วนะครับ ให้ match กับล้อตัวนี้จะเป็นออฟออฟเซ็ตลบยี่สิบสี่นะครับผมใส่แล้วสวยงามเท่ลงตัวเลยครับตรงนี้ ใส่ ให้เหมาะกับการใช้งานในสไตล์ออฟโรดนะครับผมอ่าโป่งล้อขนาดใหญ่คือล้อมันจะไม่ล้นซุ้มนะครับดูสวยนะครับก็คือเป็นแนวแนว สไตล์อเมริกันนะครับผสมผสานกับแนว Roots นะครับพูดง่ายทำให้รถคันนี้มีความ เท่หล่อมากขึ้นนะครับมาดูด้านหลังกันต่อนะครับด้านหลังก็ เพิ่มกรอบไฟท้ายสีดำด้านนะครับ ให้รถมีความดุดันมากขึ้นนะครับเพจโตโยต้าก็คือเปลี่ยนเป็นสีดำทั้งหมดเลยนะครับทั้งชุดมือดึงก็เปลี่ยนเป็นสีดำให้นะครับตรงนี้แล้วก็สัญลักษณ์อ่า four wheel นะครับติดเพื่อความเท่นะครับ นะครับเราก็ติดเพิ่มเติมขึ้นมาเพื่อให้รถคันนี้มันดูเท่พูดง่ายๆนะครับผมแล้วก็ด้านล่างนะครับที่อัปเกรดช่วงล่างก็คืออันนี้ยังใช้โช้คเดิมนะครับผมถ้าลูกค้า มีงบต่อยอดก็เปลี่ยนเป็นโช้คอ่า sub tank อะไรเพิ่มเติมก็ได้นะครับถ้าที่ อ่าทำแล้วขับดูก็ feel ก็เหมือนรถ เหมือนรถรถโรงงานอะไรอย่างเงี้ยครับผมไม่ไม่ ไม่โยนไม่ดีดเด้งเกินไปครับก็คือใช้งานเหมือน feel feel เหมือนรถโรงงานแหละพูดง่ายๆครับผมครับมีการต่อข้อต่อโช้คแล้วก็เสริม ก้อนรองครับให้รถมีความสูงมากขึ้นนะครับในสไตล์ที่เราจัดให้ลูกค้านะครับผมอันเนี้ย นะครับทำแล้วก็คือใช้งานได้จริงนะครับ แล้วก็อยู่ในงบประมาณที่ลูกค้า อาจจับต้องได้นะครับผมใน ในการแต่งรถคันนี้นะครับ รถเนี่ยครับ คือความสูงปกติผมก็สูงประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบแล้วนะครับตรงนี้ก็ รถก็จะสูงขึ้นน่าจะประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบก็ถือว่า ยกขึ้นมาประมาณสี่นิ้วนะครับให้รถคันนี้มีความเท่มากขึ้นนะครับภายในมาดูนิดนึงนะครับภายในตัวนี้ก็ ถ้าเป็นตัวเกรด Mid ขึ้นไปนะครับผมถ้าเป็น Prerunner หรือว่าตัว High คือเบาะมันจะเป็นเบาะไฟฟ้านะครับผมเกรด High ก็จะเป็น Air Auto แยกอิสระซ้ายขวานะครับมี Push Start Smart Key เพิ่มขึ้นมานะครับสำหรับเกรด High ส่วนเกรด Mid นะครับถ้าลูกค้าจะ Prerunner มาแต่งแบบนี้ก็ได้ครับคือออปชันมาตรฐานก็จะมีเบาะหนัง เบาะไฟฟ้าคนขับเซ็นเซอร์รอบคันอะไรอย่างเงี้ยครับผมเพิ่มเติมขึ้นมานะครับส่วนรายละเอียดสเปคนะครับ ตรงนี้ก็หลักๆก็ มี มีให้อยู่แล้วถ้าเป็น Prerunner นะครับก็คือเซ็นเซอร์นะครับเบาะไฟเบาะไฟฟ้าคนขับเบาะหนังนะครับส่วนเกรด High ก็จะเพิ่มแอร์หลัง แอร์ออโต้ขึ้นมาครับหรือว่าเราจะเอาเกรด Mid เพิ่มแอร์หลังก็ทำได้หรือว่าผมทำรถเนี่ยตอบโจทย์การใช้งานให้กับเหมาะกับบ้านเราอยู่แล้วครับอย่าง ชุดแอร์หลังนะครับก็สามารถเปลี่ยนเพิ่มเติมได้นะครับตรงนี้แบบแบบคันนี้เลยนะครับกระจายแรงลม มาให้กับผู้โดยสารด้านหลังนะครับสำหรับเกรด Mid นะครับทำเพิ่มได้นะครับส่วนเกรด High ก็มีมาจากโรงงานอยู่แล้วครับเรียกว่าเราติดตั้งอุปกรณ์ให้เหมาะกับลูกค้านะครับผม ถ้าแต่งแบบนี้นะครับถ้าเป็น ถ้าลูกค้าจะเอารถนะครับถ้าเป็นขับเคลื่อนสองล้อพูดง่าย Prerunner ก็แต่งแบบนี้เริ่มต้นฟรีดาวน์นะครับผมส่วนถ้าอ่าก็คือพร้อมจบแบบนี้ได้เลยถ้าเป็นเกรด Prerunner ครับแต่งเท่ๆหล่อๆแบบนี้ไปใช้งานได้เลยนะครับส่วนตัว โฟร์ wheel นะครับ ถ้าเป็นตัวแต่งจากขับเคลื่อนสี่ล้อตรงเนี้ยโปรโมชั่นมันจะแตกต่างจากตัว Prerunner นิดนึงนะครับผมก็เดี๋ยวผมทำรายละเอียดส่งไปให้ดูในใบเสนอราคาว่ารายละเอียด detail การแต่งอะ ถ้าจบแบบนี้ถ้า โฟร์ wheel มันจะมีเป็นแคมเปญแบบไหนบ้างเพราะว่าตัว โฟร์ wheel Toyota เขาจะให้แคมเปญแตกต่างกับตัว Prerunner นะครับเรื่องเงื่อนไขการแต่งอาจจะมีข้อแตกต่างนิดนึงรายละเอียดก็ทักทายมาในใบอ่าในอ่า นะครับโตโยต้านครธนสาขาเทพารักษ์นะครับหรือว่าใน ไลน์ Official นะครับเดี๋ยวขึ้นให้ที่หน้าจอถ้าไม่ทันใจตอบไม่ทันใจโทรมาได้เลยครับตามเบอร์ที่ขึ้นในหน้าจอนะครับส่วนลูกค้ามีรถเก่านะครับอยากจะเปลี่ยนรถใหม่ก็เราก็รับ turn นะครับรับ turn เอามาเปลี่ยนได้นะครับ turn คันเก่าเอาคันใหม่ไปใช้สบายใจนะครับผมตรงนี้เราดูแลตั้งแต่ต้นจนจบตั้งแต่จองทำสัญญาไฟแนนซ์ก็ทำถึงหน้าบ้านได้นะครับส่งรถก็ สามารถขึ้นสไลด์ส่งถึงหน้าบ้านได้เรียกว่าบริการแบบ one stop service นะครับ แต่งครบจบเท่ๆหล่อๆผู้จัดการพิเชษจัดให้สวัสดีครับผม